หนังสือบ้านแตกแต่หัวใจไม่สลาย อาจารย์ตั้งชื่อหนังสือเล่มนี้เองนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาอาจารย์ต้องเหมือนกับซ่อมหัวใจนะคะ ถ้าหัวใจเหมือนกับแก้วเนี่ย เด็กๆหลายคนที่พ่อแม่แยกทางกันประสบปัญหาครอบครัวหย่าร้าง ก็เหมือนกับแก้วแตกมา แล้วเวลาเราดูแลเด็กๆ เราก็เหมือนกับจะต้องมาเอาเศษแก้วเนี่ยมาประติดประต่อกัน อาจารย์ก็เลยคิดว่าแท้จริงแล้วเนี่ยมันมีวิธีป้องกันปัญหาไม่ให้แก้วใบนี้แตกไม่ให้หัวใจสลาย เด็กทุกคนที่พ่อแม่แยกทางกันเนี่ยประสบกับความทุกข์ใจชีวิตไม่มีความสุข แล้วหลายคนไม่สามารถก้าวผ่านความรู้สึกเศร้า อันเนื่องมาจากการที่ครอบครัวแตกแยกได้ หลายคนโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่มีเหมือนกับบาดแผลค้างอยู่นะคะ ตอนสมัยที่อาจารย์ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศเนี่ยต้องดูแลเด็กที่พ่อแม่หย่าร้างเยอะ ในช่วงนั้นเด็กที่พ่อแม่หย่าร้างเนี่ยยังไม่ค่อยในเมืองไทยยังไม่ค่อยมาหาแพทย์นะคะ แต่ที่ต่างประเทศเนี่ยเด็กเด็กถูกพามาพบแพทย์ เพื่อจะได้ช่วยเหลือในเรื่องของอารมณ์เศร้า มีกรณีของพ่อแม่ก็แย่งลูกกันนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ทำงานในด้านนี้มาเยอะ พอเมื่อกลับมาทำงานที่เมืองไทย ก็เริ่มเจอเคสที่พ่อแม่หย่าร้างกัน แล้วก็เด็กปรับตัวไม่ได้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยรู้สึกว่าจะต้องเขียนหนังสือเพื่อที่ป้องกันปัญหา เพราะจริงๆแล้วถึงแม้คุณจะหย่าร้างกันแยกทางกันเนี่ย แต่ถ้าคุณจัดการให้ดีพอ ลูกของคุณจะไม่มีปัญหาหัวใจสลาย หัวใจอาจจะบาดเจ็บนิดหน่อย แต่คุณจะรู้จักวิธีจัดการบาดแผลอันนั้นให้ดีขึ้น และจริงๆ ถ้าคุณจัดการในช่วงก่อนที่จะแยกทางกันให้ดีเนี่ย ลูกอาจจะมีชีวิตที่มีความสุขก็ได้นะคะ แม้พ่อแม่จะไม่ได้อยู่ด้วยกัน หนังสือเล่มนี้จะบอกวิธี ว่าพ่อแม่จะต้องจัดการยังไงที่จะเตรียมตัวลูก แล้วเมื่อเราแยกบ้านกัน เราควรจะใช้ชีวิตยังไงที่จะทำให้ลูกปรับตัวดีขึ้น หนังสือเล่มนี้ก็จะอธิบายถึงวิธีการที่พ่อแม่จะเยียวยาตัวเองด้วย ผู้ที่วางแผนจะแยกทางหย่าร้าง หรือผู้ที่หย่าร้างไปแล้วถ้ามีปัญหาขอให้อ่านนะคะ ปัญหาจะได้ทุเลาลงสำหรับผู้ที่ทำงานกับเด็กโดยเฉพาะกุมารแพทย์ แพทย์ทั่วไปที่ทำงานกับผู้ใหญ่หรือเด็กก็ตามนะคะ แล้วก็นักบำบัด อันนี้จริงๆแล้วมันเป็นเหมือนกับคู่มือในการบำบัด ครอบครัวที่หย่าร้าง คู่มือในการทำจิตบำบัดเด็กที่พ่อแม่แยกทาง เขียนในแบบที่อ่านได้ทั้งนักวิชาการ ผู้ที่ทำงานกับเด็กและอ่านได้ทั้งพ่อแม่ทั่วไปค่ะ เป็นหนังสือที่จริงๆอาจารย์คิดว่าต้องอ่านนะคะ ถ้าคุณกำลังมีปัญหาชีวิตคู่ และคุณอยากจะให้ปัญหานี้ไม่แผ่ไปถึงลูกด้วย และคุณอยากจะเห็นลูกมีชีวิตที่มีความสุข